สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ข้าวต้มจะมาตัดเล็บโชว์ครับผม ตัดเล็บโชว์ครับ ดูสิว่าข้าวต้มเก่งแค่ไหนครับ ชุดเท่ไหมครับ อันนี้ชุดตัดเล็บนะครับ อันนี้คือชุดตัดเล็บนะครับผม เท่ไหมครับ หล่อไหมครับดูชุดตัดเล็บครับ เดี๋ยวผมจะตัดเล็บให้นะครับ แม่ตัดเล็บให้หนูนะ ตัดเล็บให้หนูนะครับ ดูนะ โอ้โห คนเก่งเก่งจังเลยลูก เก่งมากเลยครับ เก่งมากเลยครับ ตัดไปปลายลูก ไปปลายนะครับ โอ้โห เก่งมากเลยชยโยเสร็จแล้วหนึ่งข้างครับ เสร็จแล้วหนึ่งข้างครับอ่ะอีกข้างหนึ่งนะ อีกข้างหนึ่งนะลูกนะ โอ้โห เก่งจังเลยลูก เก่งมากเลยครับ ต้มต้มของแม่ เออโอ้ย เก่งมากเลยลูก เก่งมากๆเลยนิ่งมากเลย เออนิ่งมากเลยครับ ต้มต้มเก่งที่สุดเลยครับลูก โอ้ คนเก่งของแม่ดูสิเนี่ย ดูสิชุดนี่ดูชุดตัดเล็บสิครับ กางเกงถึงใต้อกเลยครับ โอ้ มันปิดตาเหรอครับลูก มันปิดตาลูกเหรอครับ โอ้โห นี่ชุดตัดเล็บนะครับ นี่แค่ชุดตัดเล็บนะครับ เดี๋ยวจะมีชุดไปโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวแม่จะพาใส่ชุดไปโรงเรียนนะครับ ตัดเล็บเสร็จ เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 ใส่ไม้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 ยังพูดไม่จบ คืออย่างนี้ ตัดเล็บก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็แต่งตัวไปโรงเรียนกันนะสะพายกระเป๋าไปโรงเรียนกันนะ รู้ไหม รอดูกันนะครับ รอดูข้าวต้มตัดเล็บเสร็จแล้ว จะแต่งตัวไปโรงเรียน มีสะพายกระเป๋านักเรียนด้วยนะครับสะพายเป้ด้วยนะครับ คอยดูข้าวต้มจะไปเรียนหนังสือเท่ๆนะครับ FC ทุกท่านคอยดูข้าวต้มนะครับแค่ชุดนี้ก็กินขาดแล้วใช่ไหมครับ แค่ชุดนี้ก็กินขาดแล้วใช่ไหมเออเก่งจังเลย เก่งที่สุดในโลกเลยลูก ไม่ร้องไม่งอแง นิ่งมากครับ นิ่งแบบสุดๆเลยครับเออคอยติดตามชมชุดไปโรงเรียนของข้าวต้มนะครับอ๋อครับลูกเออหันมามองแม่เหรอครับลูกทำไมลูกเก่งขนาดนี้อะลูกทำไมต้มไม่เก่งขนาดนี้ล่ะครับลูก เก่งที่สุดเลย เด็กอะไรก็ไม่รู้ เก่งมากมาย FC เห็นแล้วจะไม่หลงรักได้ยังไงเนี่ย เก่งมากมายตอนนี้ยังไม่มีเสื้อใส่ครับมีแค่หมวกกับกางเกงเฉยๆครับเสื้อยังไม่มีครับเดี๋ยวไปหาซื้อเสื้อก่อนนะครับสีส้มครับ เดี๋ยวหาซื้อเสื้อสีส้มก่อนนะครับไม่ได้แค่หมวกมาครับ ไม่ได้แค่หมวกมาให้ลูกใส่เวลาตัดเล็บเขาจะรู้ว่าลูกอ่ะยังเป็นเด็กน้อยอยู่ใช่ไหมลูก ต้องเป็นเด็กน้อยใช่ไหมครับตัดเล็บอะครับลูก ใช่ไหม โอ้ นิ่งได้ใจเลยลูก นิ่งได้ใจเลยลูกโอ้ เก่งมากครับ ขอบคุณครับก่อนขอบคุณนะครับที่ติดตามหนูครับติดตามให้กำลังใจหนูตลอดมา ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้หนูด้วยนะครับฝากดูโฆษณาให้หนูด้วยนะครับพวกหนูจะได้มีคลิปใหม่ๆน่ารักน่ารักมาเป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับผม